Audio Jungle. Audio Jungle.
จัดหางานร่วมตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำสถานประกอบการ แรงงานต่างด้าวตลาดช่องจอม เมื่อวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นางอภัสราชุมทอง จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยคณะกรรมการกำกับควบคุมดูแล ด่านชายแดนถาวรช่องจอม โดยมีหน่วยงานจากปกครองอำเภอกาบเชิง กองกำลังสุรนารี สาธารณสุขอำเภอกาบเชิง เข้าร่วมตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำสถานประกอบการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ตามมาตรการที่สาธารณสุขกำหนด
และประชาสัมพันธ์การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว สามสัญชาติ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดหางานจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ ร่วมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว สามสัญชาติ แก่แรงงานต่างด้าว เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการขอใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้อง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบหมายให้คณะทำงานตามคำสั่งจังหวัดสุรินทร์ที่ สี่หกเจ็ดแปดทับสองห้าหกสี่ ออกปฏิบัติการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอเมือง จำนวน หก แห่ง พบแรงงานต่างด้าว สิบ คน สัญชาติกัมพูชา แปด คน สัญชาติลาว สอง คน แนะนำเข้าสู่กระบวนการขอใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องต่อไป และในวันเดียวกันนี้ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่รณรงค์ส่งเสริม การรับรู้ตามโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่อำเภอปราสาท อำเภอพนมดงรัก และอำเภอกาบเชิง เน้นให้ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุน สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน ระยะเวลา สาม เดือน ภายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดการให้บริการเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม
Audio Jungle. Audio Jungle.